เพราะการหาเงินออนไลน์ปีนี้นะผมเห็นคนที่เขาปังๆกันก็จะเป็นไลฟ์นะไลฟ์เป็นหลักเลยก็ทุกธุรกิจการหาเงินเนาะมันก็จะมีส่วนยอดแค่ไม่กี่คนที่เขาจะแบบว่ากอบโกยเป็นกอบเป็นกำเนาะดังนั้นเวลาถ้าเราเจอใครที่เขาแบบปังมากรวยมากนะครับแล้วก็คือยอดรายได้แบบว่าเกินจินตนาการเลยอะไรเงี้ยวันละ25ล้านอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมก็มีนะมีเป็นไปได้ก็มีคนทำได้นะอะไรประมาณเนี้ยนะครับที่เมืองจีนก็วันละแบบเป็นร้อยล้านอะไรถูกไหมที่ผมจะบอกก็คือทุกธุรกิจเนาะมันก็จะมีคนที่แบบเก่งมากนะครับรวยมากสำเร็จ success เนาะมันก็จะเป็นยอดถูกไหมแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเราทำไมเราไม่สำเร็จเหมือนเขาสักทีอะไรเงี้ยนะครับถ้าเราเริ่มคิดแบบนี้เท่าไหร่เริ่มแบบว่าเอาไปเปรียบเทียบเมื่อไหร่เราจะเป็นทุกข์นะครับบางคนเปรียบเทียบแล้วทุกข์บางคนเปรียบเทียบแล้วรู้สึกว่ามีพลังในการทำงานอยากจะเป็นเหมือนเขาเนาะอันนี้ก็อยู่ที่เราเลือกถ้าเราเป็นคนที่จิตใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือเป็นคนที่แบบว่าเศร้าง่ายอะไรเงี้ยนะครับกังวลอะไรเงี้ยก็คืออย่าไปดูพวกที่โชว์ยอดโชว์อะไรมากนะครับก้มหน้าก้มตาทำของตัวเองไปตรงนี้ก็น่าจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับผ่านปีนี้ไปเนาะปีนี้ถ้ามันแย่ก็ไม่เป็นไรนะปีหน้าเอาใหม่ก็ได้นะครับ